รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ เปิดศูนย์หัตถกรรม สืบสานส่งเสริมศิลปหัตถกรรม เพื่อให้เป็นการเผยแพร่หัตถกรรมทั่วไทย ดังไกลทั่วโลก
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยทำพิธีเปิด งานศักดิ์สิทธิ์ is now นะคะสืบสานส่งเสริมสนับสนุน งานศิลปหัตถกรรมไทยในทุกมิติอย่างยั่งยืนค่ะที่สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย องค์การมหาชนเจ้าค่ะ กระทรวงพาณิชย์เองตอนนี้ก็ขับเคลื่อนหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่จะส่งเสริมให้กับพี่น้อง
เป็นรูปแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นแก้วแม่เหล็กที่สามารถดูดอย่างนี้ได้ค่ะ แล้วก็แยกออกจากกันได้ด้วยค่ะ
จากการที่เราใส่เป็นเสื้อผ้าต่างๆตอนนี้เปลี่ยนเป็นที่วางเท้าแล้วก็เป็นเก้าอี้ที่นั่งสบายๆใช้ shape form ใหม่แต่ว่าใช้วัสดุที่มีอยู่ในเมืองไทยค่ะ
เป็นสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย
หัตถกรรมไทย
โอ้ค่ะ
ซึ่งเปลี่ยนรูปแบบมาให้ ใหม่แล้ว
คืออัตลักษณ์ไทยแต่ว่าตรงกับการใช้งานของต่างประเทศให้ได้
มันจะได้ส่งเสริมสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ด้วยที่ให้เข้ามาสนใจ
ไม่ได้ถมเงิน
ถมเงิน
ถ้าอย่างนี้เป็นโครงการของสมเด็จพระนางเจ้าที่เราเอามาต่อยอดเพิ่มมูลค่า
เรื่องราวของความละเอียดละออเรื่องราวของการ ใช้วัสดุต่างๆที่เหมือนจริง
ผมทำเรือฮวงจุ้ยนะครับเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
เรามีฝีไม้ลายมือในด้านหัตถกรรมแต่เราไม่มีทุนไปที่
SME Bank นะครับเราจะช่วยอย่างเต็มที่นะครับครับผมเชิญผู้ประกอบการทุกท่านครับ
จากเสื่อและจากการประยุกต์แล้วก็ดัดแปลงเป็น กระเป๋าถือนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะกับงานศิลปหัตถกรรมที่เราคัดเอาหัวกะทิมา
ศักดิ์สิทธิ์สืบสานส่งเสริมสนับสนุนเฮ้